สวัสดีครับ นี่คือการทดลองแผงโพลีนะครับ 340 วัตต์ ซึ่งจะต่อแบบบ้านๆนะครับ ต่อแบบบ้านๆว่าใช้งานอะไรได้บ้างณตอนนี้นะครับ ตัวนี้คือไฟที่เข้ามานะครับ มาจากแผงนะครับ ผมใช้สายไฟบ้านนะครับ ตัวนี้ก็คือป้องกันฟ้าผ่านะครับ ผ่านเบรกเกอร์ตัวนี้มา แล้วก็มาเข้า control charge นะครับ เข้า control charge ตัวนี้จะเห็นได้ว่าจะผลิตไฟอยู่ที่ 6.2 6.3 แอมป์นะครับ 6.2 6.3 แอมป์ ผ่านมาลงแบตนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ 65 แอมป์นะครับ ใช้ Solar Power Inverter ตัวนี้ 1,000 วัตต์นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ณตอนนี้ก็คือชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือ 1 ตัว แล้วก็ไฟโคม 1 ตัวนะครับ สำหรับพัดลมเป็นพัดลม DC นะครับ 1 ตัวที่ใช้อยู่นะครับ ทดลองมา 1 ชั่วโมงนะครับ ประมาณ 1 ชั่วโมงแล้วครับ ก็ไฟนะครับ ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดี แต่ว่าข้อเสียก็คือใช้กับพัดลมตัวนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าใช้ก็คือมันจะตัดทันทีนะครับ จะมีเสียงร้องแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมเอาเบรกเกอร์ตัวที่เชื่อมมาจากแผงนะครับ ตัวนี้ลง ไฟแบตเตอรี่ก็จะอยู่ประมาณ 13 โวลต์นะครับ ถือว่าดีมากนะครับ ดีมาก ถือว่าดีครับ ตอนนี้เอาเบรกเกอร์ขึ้นปุ๊บ ก็จะมีลูกศรออกจากแผงนะครับ เป็น 13.6 3.7 นะครับ คงที่นะครับ ครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูหลังจากการติดตั้งเสร็จนะครับ ขอบคุณมากครับ